สวัสดีครับ ผมสุปัญญาพันเพ็งเจ้าของทุเรียนสายพันธุ์นกขมิ้นเมืองตราดและทองหล่อ วันนี้ได้นำสำเนาทะเบียนพันธุ์ทุเรียนนกขมิ้นเมืองตราดและทองหล่อมามอบให้กับลุงหมูครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ เพื่อเป็นการการันตีว่าสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เป็นตัวแทนจำหน่ายทุเรียนสายพันธุ์นกขมิ้นเมืองตราดและทองหล่อของสวนสุปันทุเรียนเมืองตราด อย่างเป็นทางการครับ
ครับผมลุงหมูนะครับยินดีเลยครับวันนี้ขอคุณสุปันเอาทุเรียนเมืองตราดของสายพันธุ์ที่เขาต้นพันธุ์ของแท้เลยจากเขาเลยมาให้ลุงหมูเป็นตัวแทนจำหน่าย พันธุ์นกขมิ้นกับพันธุ์ทองหล่อ มีที่นี่ทีเดียวนะครับแล้วก็ของผลทุกพันธุ์เขา นะครับ ถ้าท่านต้องการของแท้ของดี จากต้นแม่ original เลยต้องมาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เลยรับรองคุณได้ของแท้ของดีแน่นอนครับไม่
ครับผม
มีของปลอมอะไรแม้แต่นิด ครับ